อ่าขี่รถไกลมาแล้วมาเจอน่ะสวนดอกไม้ยามยามมาเห็นเลยประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายมาให้เบิ่งเพื่อให้คนติดตาเพื่อให้แต่ละคนใครบ่เคยมาก็พอได้มาเบิ่งว่าเอ่อดอกไม้บ้านนี้เป็นจั่งใดรีวิวกัน
ดอกหยังอันนี้เขาเอิ้นดอกหยัง
ไปย่างย่างไปสุดๆเลยย่างที่เดินนั่นแหละก็ย่างเข้ามา
เออ เขาเอิ้นดอกหยังเฮ้ย
ทิวลิปนี่แหละดอกทิวลิปน่ะเป็นสวนน้อยเป็นสวนบ่ใหญ่ปานใด
เจ้าแผ่นซีดีใส่กันนกไปแล้วนะมันนกมันนะประมาณนี้นะ
โอเค ทุกคน ถือว่าวิดีโอนี้เอาแบบชิวๆ เดี๋ยวสิ connect กับวิดีโอตื่นตัดต่อให้มันเป็นแบบว่าเป็นทริปหนึ่งให้ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าว่าว่าแคมเมืองแคนเบรามันก็สิประมาณนี้ว่าว่าว่าง่ายว่าบ่อนเที่ยวบ่หลายปีนี้มันมีโควิดแน่แล้วก็พยายามมายากเออบวกกับสภาพดินฟ้าอากาศบ่อยากดีปานใดนะบ้านเออขนาดยามนี้มันเป็นค่อยเป็นซัมเมอร์แล้วมันยังหนาวอยู่นี่เจ้าผู้ลงไม้บ่ได้อะจริงๆมันมีบ่อนเที่ยวหลายกว่านี้ โอเคสั้นๆจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พาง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 บาย
ฮัลโหล
ครับโอเค
สบายดีที่พามาเบิ่งแถวนี้ก็เป็นฟาร์มงัว
ต่อ ต่อจากอิหยังก่อนต่อจากสวนทิวลิปเมื่อกี้เนาะ
ต่อจากสวนทิวลิป ออกจากสวนทิวลิปมานี่ใกล้ๆนึงต่อกันนี่แหละ
นาทีหนึ่งระวังรถถีบตามหัวเลย ນີ້ເຮົາມາເຈີຟາມອ່ະ
ແມ່ນຟາມງົວ ຟາມງົວແຖວນີ້ຈະເປັນບ່ອນ ເຂົາເຈົ້າ
ສວນຫຍັງກໍຮະ Jerrabomberra สิวะ
ແມ່ນລະ ແຖວນີ້ຈະເປັນບ່ອນເຂົາເຈົ້າຂີ່ລົດຖີບອອກກຳລັງກາຍ ຫຍ້າເບິ່ງເບິ່ງຖ່າຍໆໃຫ້ເບິ່ງຫຍ້າກ່ອນດູ ອັນນີ້ເປັນຫຍ້າທຳມະຊາດທີ່ວ່າມັນສ້າງຂຶ້ນເອງ ແຕ່ວ່າງາມຫຼາຍ
ດຽວຈະຂໍຢືນໄປຢືນເລີຍ ເຂົ້າໄປໄໝເຂົ້າໄປໄໝໂອ້ຍງ່ວງເหี່ยว
ຫຍ້າ ອັນນີ້ເປັນຫຍ້າ ຫຍ້າໝົດເດ້ນີ້ເນາະ
ເອີ
ແຕ່ວ່າຫຍ້າມັນງາມຫຼາຍທຸกคน ມັນຄ້າຍໆກັບດອກໄມ້ເລີຍ ມີໃຈແບບງາມ ງາມງາມ ມາມາໄປເບິ່ງຕົວງົວໃກ້ໆ
ອ່າ
Round one.
อันนี้เป็น ฟาร์มเป็นฟาร์มที่เจ้าเลี้ยงวัวน่าจะเป็นอ่าพันธุ์นมพันธุ์นม
Ready, go!
ຫຼາຍໂຕເຕີບຢູ່ເນາະ
แม่นตอนนี้มันห้าโมงครึ่งแล้วได้ทุกคน ย้ำว่าห้าโมงครึ่งแต่ว่าเบิ่งตะเวน
ວ່າບໍ່ເກັ່ງ
เบิ่งตะเวนเบิ่งตะเวน ความฮ้อนคันอยู่บ้านเฮานี่ห้าโมงครึ่งนี่ตะเวนนี่งอยหน่วยภูแล้วได้มามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งโอ้ยตัวงัวตาสะอ่อนเด้มีแต่โตใหญ่ๆตาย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 ได้ไปเลี้ยงอยู่บ้านเฮาเนาะ
ເจ๊ມາຢືນຣີວິວຢູ່ໄໝເຮີ້ຍ
โอ้ยยังเป็นฝรั่ง
ເອີລະວັງ
Hi งัว
Your friend?
Hello hello
Are they are they your friends?
ทักทายกล้องเด้องัว
ເດ້ເອົາງອງວ່າທັກທາຍກ້ອງໄດ້ນີ້ນະ
มาเห็นบ่งัวมันทักทายกล้องมันเหลียวมาเบิ่ง
ນີ້ນີ້
How are you?
ສອງນາທີ
ตัวตุ้ยหลายตัวมีแต่ตัวตุ้ยๆมาอีกมา
ໂອ້ອອນຊອນຫຍ້າກໍໃຫ້ງົວກິນເນາະຫຍ້າເຈົ້າໃຫ້ງົວກິນແນ່ນອນເນາະນີ້ໃຫ້ເບິ່ງວິວຮອບໆຊ້າໆແລ້ວໝູນຊ້າໆຊ້າໆຂັບເລນຊ້າຍເດ້ຈະໄປຢູ່ເບິ່ງຂວາເອີແລ້ວແຕ່ມັນນັກຮຽນເນາະໄປໃສຕໍ່ ເອົາສິ່ງນະ โอ้งามนะวิวนี่ยืนยืนไฟนี่มันสอน
งามหลายทุกคนยากนะโอ้ยสะอ่อน
ถ่าย เอ็มวี
เบิ่ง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 นี่นะ
เกลือก็ขั้นซะเนาะ <laughs> ถ่ายถ่าย เอ็ม วี หนังเนาะก็สิคักเนาะเออแต่เอ็ม
งามงาม
วีเพลงเนาะ
โอ้ยแต่สะอ่อนเด้
มันดอกอิหยังวะงามอยู่เด้
ทะเลว่าว่าบ่มีขี้หมาเนาะ
โอ้ยทำขี้ม้าเนี่ยเกลือมันเลยนะคิดจังไรก่อน
โอ้ยเฮ้อเขาอยากได้ไปไว้อยู่บ้านเฮาได้หญ้าอันนี้นะแต่ว่ามันเป็นเป็นฤดูของมัน แต่ว่าถ้าฮอดฮ้อนกว่านี้นะเดินนี้สิเป็นสีเขาเอิ้นว่าหยังแฮมหั่นนะบ่ได้เป็นสีเขียวจังซี่มีแต่ว่าช่วงนี้แหละเขาเอิ้นว่าช่วงสปริงนี้หญ้าสิงาม ดอกไม้ก็ออกดอก
อืม
งามหลายทุกคนว่าบ่ว่าบ่ให้คะแนนเด้อเด้องาม ถ้าว่างาม
คอมเมนต์คอมเมนต์พร้อมเลย
คอมเมนต์พร้อมว่าเป็นแนวใดเนาะคลิปแล้วถัดจากคลิปแล้วนี่สถานที่นี้นี่เป็นแนวใด
เออ เออซื้อหยังอยู่นี่ฮะ Jerrabomberra บอกว่า
Jerrabomberra
Park
Jerrabomberra Park เนาะทุกคนถ้าว่าไผได้มาลอง
อ่า
search เข้าเบิ่งใน Google มันก็น่าจะขึ้นแล้วก็มาได้ จะมีข้างทางเบื้องนั้นเป็นฟาร์มที่เขาเจ้าเลี้ยงงัว
อืม
อันนี้ที่เป็นทุ่งหญ้างามโอ้
ระวังว่ามันจะบ่คัน
คันไม่แรงนี่ตายแล้วเนาะไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ประมาณนี้ทางข้างก็มี
ไปเบิ่งขัวทางนั้นไปเบิ่งว่ามีน้ำ
มีงู โอ้งามเลยสอนมุมนี่เอาเนี่ยฟอยนี่แม่นว่าโอ้สองคลิปเนาะเขาไปเขาเฮ็ดไปสิแล้วมันเจออะไรเนาะ
แม่นล่ะ
เจออิหยังก็เจอครัวเนาะเอา say something ไหมนี่รถครัวมา
มาฮอดขัวแล้ว อันนี้ก็เป็นขัวที่ว่าข้ามขัวเขาเจ้าเฮ็ดแบบงามอีหลีได้จริง
เนาะง่ายๆเนาะแต่ว่า
แม่น้ำน้อยๆแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขัวแบบให้มันน่าฮักหั้นนะ
อ่าเออ
รอทางเขาเจ้าขี่รถถีบไปก่อนแต่ว่างามคนมาขี่รถถีบแล้วมันสิหลายมื้อหน้าเขามาขี่รถถีบเนาะเอารถถีบมาขี่
เอออ่าโทษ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 เดี๋ยวมุมสามร้อยหกสิบองศาโอ้รถหน่อยไปสิก็ไปดีเนาะ
มามามา
โอ้เขาเจ้านิยมขี่ถีบถีบไม่หน่อยเนาะเลยเนาะ มีหยังปลาปะเป็ดหลายกว่าเป็ดหรือปลาฟอยต่อฟอยต่อ
คอขวนะคะ
เอ้าเป็ดหรือปลาวะ
ป้าเลย
เนาะบ่เห็นเป็ดเนาะ
อืม
อ๋อแสดงว่าตึกเบ็ดได้ตัวสินี่อู้ปลาสอน
ใช่
นี่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นบอลเห็นบอลตึกฟ้าแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะถามว่ามันสิบอดอีกบ่ถ่ายบังเด้อถ่ายบังเด้อ
ถ่ายมัน
มันขึ้นสองเที่ยแล้วเมื่อกี้อยู่นี่หูตัวบักใหญ่นะปานในอะ
นั่นเด้เด้คืนนี้เลยเห็นบ่
ใส่
เด้
สี
เด้
สีทองเลย
เขาให้ตึกอยู่บ่ล่ะ
อ่าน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 มันข้อมูลต้องได้ถามข้อมูลก่อน
ไป
โอ้บ่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยไป move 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 ต่อโอ้เห็นบอลตึกป่าแล้วเห็นบอลตึกป่าแล้ว
เห็นบ่เบื้องนี้สิเป็นหญ้าที่ว่ามันตายแล้วเนาะเบื้องเนี้ยเบื้องนั้นเป็นหญ้าสีเขียวงามคือกันได้คือว่าเป็นสองเบื้องเลยเบื้องนั้นเบื้องนั้นเป็นธงสีเขียวแต่เบื้องนี้เป็นธงสีสีน้ำตาล
เป็นอันอาร์ตเนาะ
แม่น
รู้สึกว่าเป็นอันอาร์ตดี
อือฮึ
ใช้เอาซูมซูมซูมเข้ามาหน้า
อืม
เอามึงไหม
ไม่ให้ชม
<laughs> ลิ้นกล้องได้ไหมจังหน่อยหนึ่งโอ้ปลาตัวบักใหญ่
งาม
ติดแต่ว่าเขาจะให้ตึกบ่ทัน
แม่นถ่ายธรรมชาติมันถ่ายเอาคนหลายเพราะมันยังมีคน
<laughs>
นกนก
ฮะ
เอาอยู่
บรรยากาศโดยรวมบรรยากาศโดยรวมพี่น้องประมาณนี้
ป้า คลิปไว้ก่อน
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่านเบิ่งดูเขาให้ตึก
เดี๋ยวเส้นทางมันจะไปนี่เดี๋ยวขออนุญาตไปกวดกาเบิ่งก่อนว่าว่าว่าอยู่นี่เขาจะให้ตึกเบ็ดบ่จะไปอ่านเบิ่งข้อมูลกันเด้อแล้วสิถ่ายรูปลงให้เบิ่งนำกันแต่ว่าเห็นเด้อโอเค
ฮายทุกคน
ตอนนี้เฮาย่างเฮาย่างมาฮอดจุดนี้เนาะ
เฮามาฮอด บอนนี้ละ
จุดฟูริกา
ฟูริกาน่าจะเป็นจุดชมวิว ลองเข้ามาเบิ่งนำกันว่ามันเป็นมันเป็นแนวใด
Round two.
ฟูริกา
Ready, go!
แม่นอีหลีบ่อนจุดชมวิวเขาเจ้าเบิ่งถ่ายนี่เด้โอ้ Jerrabomberra Wetland Common Bird เด้มีคนมาอีกเด้
โอ้ มีงูอีกแล้วนี่
โอ้โหมีตัวนี้นำอีกเนาะ
ตัวตุ่นปากเป็ดอ่าฮะแล้วก็แมงไม้หลายๆชนิด
เต่าตัวตุ่น
มีพวกเผิ้งพวก แต่ว่าพวกนี้เป็นสัตว์ที่ว่ามีพิษ
อือฮึ
เนาะต้องได้ระวัง
Hello.
Hi, how are you?
<laughs> Good.
Hi.
<laughs> I think this is the the size for looking the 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 wildlife, is it right?
To look at.
The the wildlife.
Yes, yes, all there's all around.
Ah. Ah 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 ah.
Yeah, yeah. There's another one further up there.
Yeah.
And in front of it, right in front of it, there's a swan nesting.
Uh-huh.
Yeah, so it's just not too far.
Uh-huh. So so this is the national park. Uh, what about the wildlife? We cannot fit, fit fishing or do something here, right?
Um, I don't know about here, but on the other side, there's a lot of people fishing on the other side of the lake.
Fishing. Oh, oh really?
So if you if you follow footpath here,
Mm.
or if you with the car, you need to cross either Fyshwick Bridge or King's Bridge, and you get to the other side.
Oh.
And yeah, there's usually lots of people
Oh. Oh.
อื
fishing
Oh.
ม
alongside.
Okay, okay, okay. Because we, we like fishing, but yeah, we are not sure that here this area can we can we can fishing or not.
Yeah, yeah. I'm not sure. You probably can, but it's not very accessible.
Oh yeah, yeah, I think so.
Whereas the other side is, you know, it's, it's much more accessible.
Mm, mm, mm. Oh, all right, all right.
Mm, mm.
Thank you, thank you.
Okay, enjoy.
Yeah, have a good trip.
Bye bye.
Bye. โอเค ได้ข้อมูลแล้วพี่น้องเราได้ข้อมูลแล้วเนาะ
แม่นแล้วเบิ่งดูเขาให้เบิ่งวิวส่องไปทางนอกก่อนดู
แปลที่ล่ะ อ่ารอเด้อพี่น้องรอเด้อนี่มันจะได้วิวแบบสินี่นี่มันได้เป็นขอบหนึงเลยเนาะเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
มืออย่าไปจับโต๊ะได้เลยเด้อ
ครับแหมได้วิวประมาณนี้ ได้ข้อมูลแล้วเราว่าเราว่าอาจจะตึกเบ็ดได้เราว่าแต่ว่าจุดนี้มันจะบ่ค่อยเอ่อสะดวกปานใดอ่าฮะมีแต่สิถามข้อมูลนำน่ะคนลาวเท่านี้ตึมเนาะ
แม่
ว่าว่าเราจะตึกเบ็ดได้หรือบ่คันตึกได้นี่โอ้ยมื้อหน้าเฮ็ดคลิปมาตึกเบ็ดเลยอืม โอเคได้ดีนะ มันเป็นแบบลักษณะปลาไนนะเมื่อกี้นี่ตระกูลปลาไน
อือฮึ ว่ามันตัวต้นปากเป็ดนั่นล่ะ
โน้ตัวปลานะเขาเห็นตัวปลาเป็นโตเลยเหรออืม
เพราะว่า พยานมันเป็นตัวตุนปากเป็ดนี่แต่ว่าอยู่ในนี้ข้อมูลเขาเจ้าก็บ่ได้ใส่เลยเนาะเกี่ยวกับตัวปลาตัวหยัง
อืม อืม
ถ้าว่าเป็นอนุรักษ์เขาเจ้าก็ต้องใส่แต่ส่วนหลายมีแต่พวกเป็ดพวกนกพวกกบอืมกบ
อืมฮึ อืมฮึ
กบมี
อืมฮึอืมฮึเอาเอาให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆเว้าภาษาไทยเลยอ่าโดยรอบๆเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกซื่อได้ซูมให้เบิ่งนี่แหละโอเคนี้คันว่าซูมออกจะประมาณนี้หรือซูมกันเลยจะเห็นกว้างกว่านี้เอวิวก็ประมาณนี้นะโอเคโอเคแล้วเฮาเที่ยวไปนำเบิ่งข้อมูลกันเนาะมีข้อมูลอะไรสิอัปเดตเด้อโอเค
สบายดีทุกคน เมื่อกี้เราก็ย่างไปจนสุดพุ่นแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ก็กลับละตะเวนก็เริ่มตกค่ำแล้วเด้
อ้าวไปที่ย่างมาทางนี้เลย
แต่ว่ามื้อหน้าเด้อมื้อหน้าสิมาให้ข้อมูลว่าบ่อนนี้สถานีหั้นสถานที่บ่อนนี้หั้นตึกเบ็ดได้หรือบ่มื้อนี้ขอไปเป็นเวียกบ้าน
เออ คัน คันตึกคันตึกได้มันมาเลยเนาะ
อ่าคันตึกได้แล้วเฮ็ดคลิปตึกเบ็ดให้เบิ่งเอาได้เอาปลาไปแต่งกินเฮ็ดก้อยก้อยแบบลาวๆแซ่บ
โอเค
วันนี้ก็จบคลิปเนาะจบคลิปสำหรับคลิปนี้มีแต่ว่าติดตามคลิปต่อๆไปช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ก็
Subscribe ให้พวกเราเนาะเพื่อว่าติดตามคลิปต่อๆไป โอเคบ๊ายบาย